ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเปิดมาแล้วจะได้เห็นอะไรแบบนี้ โอ้ โอ้โห โอ้ ปูไต่ ยินดีต้อนรับกลับมานะครับช่วงเวลาที่ Panuwat รอคอยหลังจากนี้มันจะเป็นเวลาของ Panuwat นะเมื่อกี้คือเป็นเวลาที่ Panuwat ฝืนตัวเองมากๆที่จะไม่จับคีย์บอร์ดเลย <laughs> เพื่อทำให้ทุกคนได้รับชมอย่างต่อเนื่องมากที่สุดหลังจากนี้เป็นช่วงเวลาของ Panuwat ทุกคนโปรดทราบแจ้งให้ทราบเลยแล้วดูกันไปเป็นช็อตเป็นช็อตกันนะสาวๆเต้นที่ไซต์ก่อสร้าง อาคารที่เหมือนจะมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะเท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าข้อสรุปที่ได้มีการตีโพยตีพายกันไปก่อนหน้านี้ของ Panuwat ที่เคยได้ทำไปว่าเอ๊ะเขาจะเป็นเพลงที่มีสปอนเซอร์อยู่นั้นหรือเปล่าสินค้าตัวเดียวที่เราเห็นนั่นก็คือลิปของ Dior ที่ชัดที่สุดที่ RORA ได้หยิบขึ้นมาเป้ยปากหนึ่งทีปืดไปสวยครับเกิดมาเป็นคนสวยมันดีอย่างนี้นะครับ แค่เปิดมาก็ตายแล้วเอาจริงๆแค่เปิดมาก็ไม่มีใครอาจต้านได้แล้วแค่เปิดมาก็ทำให้ชีวิตใครหลายๆคนหยุดหายใจได้แล้วนี่คือ RAMI เป็นหนึ่งในคนที่สวยที่เป็น smart girl มากๆเป็นคนที่สวยและหล่อไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันถ้าเกิดคุณกำลังสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงที่มันมีคำว่าหล่อแปะอยู่ตรงหน้ามันเป็นแบบไหนดูนี่ครับนี่คือผู้หญิงที่สวยและหล่อในเวลาเดียวกันนั่นคือ smart girl คนนี้แม่ มัน ฉลาดดูฉลาดเลยอะดูแบบโอ้ว้าว เอ้ย หอนโอ้ย ASA สวยมากทุกคน ผมแพ้ด้วย ASA สวยมากเพลง Like That เนี่ยได้ยินครั้งแรกผมก็พูดขึ้นมาในใจกับตัวเองว่าแบบเพลงแม่งชาลีพุทธชาลีพุทธมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้วเราได้ยินเป็นสำเนียงเป็นเสียงของเขาเป็นเมโลดี้คือทุกอย่างมันเขาจนชัดเจนมากอะเพียงแต่ว่าแค่เล่าผ่านตัวน้องๆ BABYMONSTER แล้วก็ arrange ใหม่เพิ่มในบางส่วนให้มันมีความแบบเป็นตัวตนน้องมากที่สุดแต่นี่ก็สวยมากเลยอ๋อคุณดูอาสาคุณ มันเสน่ห์มันพุ่งออร่ามันออกดูสายตาเมคอัพดีมากอะ แลบลงแลบลิ้นเล่นหน้าเล่นตานะคุณดูAHYEONก็ว่า ค่อยๆโตเป็นสาวนะการเติบโตของคนมันจะแบบค่อยๆไต่ระดับแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9สมมติ max ที่10เนาะAHYEONจะเป็นแบบนั้นก็คือค่อยๆไป1ไป2ไป3ไป4เลเวลการเติบโตของ damage ของความสวยของการค่อยๆโตเป็นสาวจะเป็นแบบนั้นซึ่งจะแตกต่างกับ CHIQUITA CHIQUITA จะแบบว่าเริ่มจาก1ข้ามไป4แล้วมา7แล้วไป10ก้าวกระโดดอะขึ้นบันไดก็คือก้าวยาวกว่าเพื่อน <laughs> ไปนู่นเลยอะไรแบบนั้นนะนี่คือการเติบโตของการค่อยๆเป็นสาวAHYEONจะเป็นแบบนั้นคือค่อยๆมานะ
Leave.
นี่ Like that like that เอ้ยสะบัดตูดกิ๊กกิ๊ก คุณดูค่ะต้องบอกว่าเขาจัดไฟดีมากนะทำให้แบบว่าผิวน้องออร่าออแร่ได้ขนาดนี้หมวกนี่ก็ส่งเสริมดีนะครับแต่ผมชอบเวอร์ชันไม่ใส่หมวกมากกว่า ว้าว จบเพลงแบบเห็นไหมบางทีภานุวัฒน์ก็ต้องมีการฝืนชะตาบ้างถ้ามันไม่ฝืนชะตาเลยทุกคนจะได้ดูแบบนี้ดูไม่จบสักทีบางคนก็แบบรำคาญแหละดูไม่รู้เรื่องเลยอะไรแบบนั้นยอมทำนี่เห็นไหมว่ารักทุกคนขนาดไหนฝืนทนรับ damage แบบอ้าแขนรับแบบโดนมัดมือมัดเท้าแบบนั้นนะทำเพื่อทุกคนนะแต่รอบนี้ขอแหละทุกคนทำเพื่อผมบ้าง นั่งดูผมกรีดร้อง <laughs> ดีว่าทำไม costume สีขาวเขาแบบโอ้ย ลุงนี้คือคุณหนูมาโอ้ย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 ตาจะบอด เฮ้ยสวยเนาะสวยมากเลยสวยมากเลย สวยจนจะบ้าสวยจนเครียดสวยจนไมเกรนขึ้นสวยจนหายใจไม่ออกแฟนมีผมตายแน่เลยว่ะผมตายแน่เลยว่ะแต่ว่าเวลาอยู่คนเยอะๆทุกคนจะไม่ได้เห็นผมร่างนี้นะโดยเฉพาะถ้าไปคนเดียวแบบไม่มีน้องสาวไปด้วยหรือไม่มีคนสนิทนั่งอยู่ข้างอ่ะจะไม่ใช่ร่างนี้จะเป็นร่างที่แบบว่าเก็บทรงนิดนึงก็จะสงบเสงี่ยมหน่อยหรือถ้าเกิดทุกคนเห็นว่าผมกรี๊ดมันอาจจะอั้นไม่อยู่แล้วคือข้างในมันแตกสลายมันระเบิดไปแล้ว <laughs> ผมก็ <laughs> คุณเคยเห็นระเบิดแบบที่มันชิงตุ้มตำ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 อยู่ข้างในปะแบบนั้นแหละข้างในผมเป็นแบบนั้นอยู่ตุ้มตำตุ้มตำแต่หน้าก็จะ <laughs> เราก็ต้องเก็บทรงกันบ้างจะให้แบบไปว้า <laughs> ด้วยตัวคนเดียวมันก็ผมก็เขิน ผมก็เขินแม้ในใจผมอยากจะทำแบบนั้นแต่ว่าผมก็กลัวว่ามันจะรบกวนคนข้างๆประเด็นนะไม่ต้องตกใจถ้าเห็นว่านิ่งเกินไปโปรดรู้ไว้ว่า เก็บทรงอยู่ แต่ข้างในคือไม่ใช่แบบนั้นถือว่ารู้เรื่องนะเวลาเจอกันที่แฟนมีตจะได้ไม่คิดว่าเอ้ย Panuwat มึงไม่จอยหรือเปล่าไม่ปกติเลยนะอะไรอย่างเงี้ยรู้เหตุผลนะ <laughs> อุ้ย เห็นการนั้นปะค่อยๆแบบเวฟตัวอย่างงี้พอมันลงคำลงประโยคเขาแบบมีทิ้งจังหวะปึ้งกับหน้าแบบปึ้งส่ง inner ถึงนี่ส่งจากเกาหลีมาถึงไทยเลยดูหน้าด้วย <laughs> ถึง คือด้วยความที่แบบ background เขาเป็นสีดำมันเป็นดำที่ดำสนิทอะทุกคนดำที่ไม่สะท้อนแสงกระจายแสงเป็น costume สีขาวจัดแสงเข้าไปอะมันจะส่งแค่ตัวน้องให้ตัวน้องลอยขึ้นมาจาก background ลอยขึ้นมาจาก stage ลอยขึ้นมาจากพื้นทุกอย่างที่มันเป็นสีดำมันทำให้ตัวน้องอะมันสว่างมากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นดึงดูดมากขึ้นผิวก็คือผ่องสุดๆไปเลยอันนี้เป็นการจัดแสงที่สำหรับผมผมว่ามันยากนะถ้าดูจากตัวภาพรวมนะเราไม่เห็นรอยต่อของฉากไม่เห็นรอยต่อของ background ไม่เห็นรอยต่อของพื้นมันเนียนมากจนเรารู้สึกเหมือนว่าเขาลอยอยู่อะมันสะอาดมากอะมันขาวสะอาดตามากไม่เห็นรอยต่อของความเหลี่ยมความมุมใดๆอะเงาของมุมอะยากนะในมุมของผมนะครับผมก็ไม่ได้จัดแสงเก่งแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายด้วยโดยเฉพาะการทำให้ ผิวของบุคคลของน้องๆสว่างขนาดเนี้ยจริงๆการจัดไฟมีผลมากนะทุกคนกับการทำให้คลิปวิดีโอมันน่าดูกับการทำให้ตัวบุคคลเขาโชว์เสน่ห์ของตัวเองออกมาได้มากที่สุดต่อให้ production ดีแต่จัดไฟออกมาแล้วแบบผิวไม่ส่งเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ให้ feel ความรู้สึกที่เต็มที่ 100% กับคนดูขนาดนั้นแต่นี่คือแบบอ๋อ my god นี่จะให้ดูไซต์งานก่อสร้างของเขาเนี่ยมีตัว ใช่ตัว B ไหมใช่แหละ Baby A หรือเปล่า BM Baby Monster พวกหนูใช่ไหมคือคนที่จะต้องไปฉาบไปทาทรงทาสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงพักกลางวันเก็บถังสีออกแล้วก็มาซ้อมเต้นกันก่อนอะไรแบบนั้นใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นนะเนาะ จัดแสงให้มันไม่เห็นรอยต่อรอยต่อจะเป็นแบบนี้เห็นปะมันจะแบ่งแยกได้ชัดเลยพื้นเป็นพื้นผนังเป็นผนังมันยากเนี่ยการจัดไฟที่ทำให้มันไม่มีเงาเลยพื้นขาวก็คือไม่มีเงาของน้องเลยอย่างอันเนี้ยมันจะเห็นเงาชัดเจนนะฮะเงารองเท้าเงาคนเล็กน้อยเงาของ ฉากต่างๆเห็นปะ นักธุรกิจสาว โอ้โหฉากนี้คืออ๋อโอ้โห โอ้โห น้องเพอ โอ้ยสวยโอ้สวยมากโอ้
Cause baby, would you
นี่คือลูกหลานของ YG Group หลานสาวของคนนั้นของคนนี้ลูกของคนนั้นของคนนี้มาแบบว่ารวมตัวกันเดบิวต์ประหนึ่งว่าเป็นแบบนั้น นะมัน ทำให้เราไปเรื่อยได้เหมือนกันนะ
Wanna know
โอ้ ฉากนี้เฮ้ยทำไมเราผมปิดอยู่คนเดียวเล่ามันเป็นฉากที่ต้องสวยแล้วดูไปสะบัดผมยังไงให้มันปิดหน้าอย่างนั้นนะแต่ เฮ้ยช็อตนี้ผมว่าเลยนะผมว่าแบบให้ 100% 100% หลายคนโดน damage จากการบิดตัว แล้วโชว์หุ่นสวยๆของ AHYEON มันบิดได้องศาที่แบบว่า
Baby, would you like that? Baby, would you like that?
เออ ไอ้จังหวะแบบว่า ผมชอบมากเลยน้องแพร แบบ
Would you like that? Baby, would you like that?
ถือว่า เด้ คนอื่นก็แบบ แต่ของน้องแพร เชิด <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> แกมาพรุ่งนี้เลยนะปา BABYMONSTER ฉันจะไปนอนที่สยามเลยฉันจะอยู่ตรงนั้น ไม่มีอะไรจะพูดแหละ